ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ
ช่วงไทยไทยมาร์เก็ต
เอาละครับกลับเข้าสู่รายการด้นสยามในช่วงไทยไทยมาร์เก็ตครับวันนี้ยิ่งใหญ่อลังการมากๆแต่ก่อนอื่นครับต้องบอกคุณผู้ชมครับว่าถ้าพูดถึงน้ำพริกครับเป็นอาหารอีกชนิดหนึ่งที่ต้องบอกว่าอยู่คู่บ้านคู่เมืองคู่ปากของคนไทยอย่างเราเนี่ยมาอย่างยาวนานมากๆและถ้าพูดถึงน้ำพริกแบรนด์นี้นะครับไม่ว่าใครเนี่ยต้องร้องอ๋ออย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของเขาเลยกันดีกว่านะครับสำหรับวันนี้ครับด้นสยามครับขอต้อนรับคุณไพรัตน์อ่อนดำนะครับหรือว่าป้าติ๋วนะครับเจ้าของร้านน้ำพริกร้านป้าติ๋วกม.7นะครับเข้าสู่รายการเลยแล้วกันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งท่านครับคุณสิริวัลชาญวิบูลย์หรือว่าคุณหมวยนะครับยินดีต้อนรับครับสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค
ครับ
ะ
สวัสดี่ค่
ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้
ะ
โอ้โห
ชมด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้เหมือนยกน้ำพริกจากกม.7 เอามาไว้ที่รายการด้นสยามเลย
ครับ
เฮ้ยจริงๆป้าติ๋วคะ อันนี้มันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดไปที่หน้าร้านเนี่ยหงายเงือบเลยใช่ไหมคะ
ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองค่ะ มากมายไงเงือก
<laughs> อลังการมากคุณผู้ชมแล้วกลิ่นแบบหอมยวนยั่วมากๆวันนี้ตั้งแต่เปิดสตูดิโอเข้ามา
อืม ครับ
ค่ะ
สุดยอดจริงๆ
และอย่างที่ร้านนี่ครับผมถามนิดหนึ่งว่าเยอะกว่านี้คือบอกได้ไหมสักอีกสักกี่อย่างครับ
ก็มีอีกน้ำพริกอีกหลากหลาย มีกะปิพกพา
ครับ
อืม
มีปลาร้ากรอบที่ยังไม่ได้เอามากลัวเป็นห้องส่งนะคะ
ครับ <laughs>
<laughs> แล้วก็มีอีกยำพวกนี้นะคะยำ
อือหือ
ครับ
แล้วตอนนี้เป็นเทศกาลกินเจนะ อยากให้ผู้ชมก็ได้ทานเจ
ครับ
อร่อยอร่อยป้าติ๋วก็เลยเอาเห็ด3อย่าง
ค่ะ
อืม
มาทำเป็น
อ๋อ เป็นฟู
เห็ดฟู
เผ็ดฟูครับ
โอ
ยำ
้
อันนี้เป็นปลานะค่ะ
ครับ
แล้วก็นี่เป็นเห็ด3อย่างเห็ดสวรรค์
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ ทานแล้วขึ้นสวรรค์เลย
นี
อร่อยจน่ขึ้นสวรรค์
อ๋
<laughs> ค่ะ
พูดง่ายๆว่าวันนี้เนี่ยมีทั้งเจด้วย
อ
ค่ะ
อืม
ที่ป้าติ๋วเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับผม
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราได้คุยกันแน่นอนนะครับว่ามีอะไรบ้างก่อนอื่นถามป้าติ๋วเลยแล้วกันครับว่าธุรกิจนี้เนี่ยทำมานานยังครับ
ค่ะ ทำมานานหรือยัง
อย่าบอกเมื่อวานนะฮะไม่เอานะฮะ
ล้มลุกคลุกคลานมา ล้มลุกคลุกคลานมาครึ่งชีวิตค่ะ
<laughs> ครับ ครับ
ครึ่งชีวิต
ค่ะ ป้าติ๋วเป็นคนชอบทานน้ำพริก
อื
ครับ
ม
สมัยก่อนนั้นอยู่โรงงาน
ค่ะ
อืม
โรงงานเขาก็ให้ข้าววันละหม้อ ให้กับข้าวเราต้องเอามาเองเงี้ย
ครับ ครับ
อ่า
ป้าติ๋วคนสุพรรณก็เลยต้องทำน้ำพริกมาให้เพื่อนๆกิน
อ๋อคนสุพรรณ
คนสุพรรณค่ะ
อืม
ครับ
ป้าติ๋วทำน้ำพริกอร่อยทำไมไม่ทำน้ำพริกขายอ่ะ
ครับ
อ่า
ก็เลยมาเป็นน้ำพริกป้าติ๋วทุกวันนี้ค่ะ
อื
เท่ากับว่า
ม
น่าจะหลายสิบปีแล้วที่เป็นจุดเริ่มต้น
หลายสิบปีค่ะ อันนี้ลูกสาวตัวนี้ก็อายุ26แล้วอะ
อืม ก็ตั้งแต่ลูกสาวเกิด
อืม
ค่ะ
แล้วที่บอกว่าล้มลุกคลุกคลานเนี่ย เริ่มมายืนได้จริงๆเนี่ยกี่ปีแล้วคะ
ยืนได้จริงๆก็
ที่แบบไม่ล้มแล้วอ่ะ
ไม่ล้มแล้วก็คือ
<laughs>
ลูกสาวเรียนจบอะค่ะ
โอ้
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆก็ถือว่าก็ไม่นานมากเนาะ
ค่ะไม่นาน เมื่อก่อนนี้ส่งลูกเรียน20%ลุมเล้าเลย
อืม
กู้เงินรายวัน
อื
อืม
ม
เห็นภาพเลยจริงๆมี
ค่ะ
จุดพลิกคืออะไร
จุดพลิกก็คือน้ำพริกเนี่ยค่ะ
ก็คือ
น้ำพริก
น้ำพริกป้าติ๋วเนี่ยคือมันพกพาได้
ค่อยๆอืม
ครับ
คนไปทัวร์ไปฮ่องกงไปญี่ปุ่นก็มาสั่งน้ำพริกป้าติ๋ว
อื
ใช่
อืม
ป้าติ๋วก็เลยมาทำให้มันกรอบแล้วก็มาเก็บได้นาน
ม
อือหือ
ครับ
ก็มาพริกแพงจนเป็นเนี่ยน้ำพริกป้าติ๋วพกพา
อ๋
ครับ
ใครไปไหนก็ต้องคิดถึงป้าติ๋วอะตอนเนี้ย
อ
อื้อฮือ
ค่ะ
ต้องรู้จักพลิกแพลงเนอะ
พริกแพลงค่ะ
ซึ่งทราบมาว่าแต่ก่อนเลยคือน้ำพริกป้าติ๋วไม่ได้จะมีเยอะแยะอะไรมากมายขนาดนี้
มีผัดพริกขิงตัวเดียวค่ะคือตัวนี้ค่ะ
ตัวไหนคะ อันนี้เป็น original สูตรดั้งเดิมเลย
ค่ะสูตรดั้งเดิมเลย
ตัวเดียวเท่านั้น
จับขายยำปลาดุกฟู2อย่าง
สองอย่างนะเมื่อก่อน
อ๋อยำปลาดุกฟูนี่ฝั่งนี้
ใช่แล้วทีนี้ มียายคนหนึ่งมาซื้อน้ำปลาดุกฟูอ่ะ
ครับ
ค่ะ
เปล่าๆทุกวันแล้วยายซื้อมาทำอะไร
อืม
ครับ
ยายจะไปผัดพริกขิง
อ
อื
ป้าติ๋ว
ื
ม
ก็เกิดไอเดียขึ้นมาเฮ้ยทำไมเราไม่ผัดขาย
ม เออ
เออขอบคุณป้าเขาด้วยเนาะ
ก็มาเป็นผัดพริกขิง ต้องขอบคุณป้าเขาด้วยแหละค่ะ
<laughs> ครับ
ผัดพริกขิงตรงนี้ใหม่ๆขายไม่ได้ไม่มีคนรู้จัก
ครับ
อ๋อ
ซื้อยำปลาดุกฟูถุงนึงแถมผัดพริกขิงถุงนึง
ต้องแถมด้วยอ่ะ
ต้องแถม
นี่คุณป้าติ๋วแถมให้ลูกค้าจริงๆเหรอครับ
เออ
ให้ลูกค้าค่ะ
อืม
คือแทบ
ทุกวันนี้ก็ยังแถมอยู่
ยัดเหมือนยัดเยียดให้เลย
<laughs> เมื่อก่อนใช้คำว่ายัดเยียด
ยัดเยียด
คือเอาไปก่อนเอาไปชิมจะได้รู้ว่ามันคืออะไร
เอาไปชิมก่อนจะได้รู้ว่าเป็นอะไร
อืม
แต่ตอนนี้ก็เป็นน้ำเนี่ยเป็นปัจจุบันเป็นน้ำพริกเสร็จ ป้าติ๋วเริ่มเบื่อผัดพริกขิงแล้วอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืม
ป้าติ๋วก็เลยมาทำตาแดง
ตาแดง
ตาแดงตรงนี้ไม่ได้ออกมาเพราะที่มันเต็มนะเป็นตาแดงเป็นตาแดงปลาดุกอีกแล้วก็
อ่า <laughs> ค่ะ
ครับ
มาเป็น ขี้เมาทำยังไงอยากให้กินเผ็ดหน่อยก็เลยเอามาผัดขี้เมา
โอ้ อืม
เป็นผัดขี้เมาปลาสลิด
โอ
ครับ
้
ค่ะแล้วก็มาเป็นกะปิน้ำพริกเราตำกะปิกะปิเรากินได้แค่2วัน
โอ้โห ค่ะ
ทำยังไงจะให้มันเก็บได้นานก็มาทำเป็นกะปิกรอบ
อ๋
ฮะ
กะปิกรอบวันนี้ไม่ได้เอามาอีกเลยค่ะ
อ โต๊ะเต็มโต๊ะเต็ม
มันเดี๋ยว อันงั้นถ้างั้นอธิบายรูปร่างได้ไหมครับกะปิกรอบนี่มัน
เป็นแบบนี้แหละค่ะกะปิกรอบก็คือเราเอากะปิมาเคี่ยว
อืม
ครับ
ตำรสทุกอย่างแล้วก็เอาปลาใส่ลงไป
ครับ
แล้วก็เคี่ยวนานๆแล้วก็จะเป็นกะปิกรอบขึ้นมาเลย
อ๋อ
มันก็จะขึ้นร่างแบบนี้เลย
ขึ้นล่างแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ
แล้ว
โอ้โฮ
ป้าติ๋วไปเอาสูตรมาจากไหนอะไรยังไงอะคะ
ค่ะ
เออนั่นสิครับ
สูตรมาจากไหนล่ะ
อืม
คิดเอง
คิดเอง
จริงเหรอ
แล้วก็แม่เนี่ยเป็นเชฟสมัยก่อนไปงานวัดก็เรียกแม่ไปทำ
อ่า อืม
อ
ค่ะ
ข้าวป้าติ๋วก็
ืม
วิ่งตามไป
ครูพักรักจำ
ผู้พักรักจำคือว่าลูกนักร้องก็เป็นนักร้อง
อืม
ของป้าติ๋วนี่จะไปกินขนมแบบวันวัดอย่างเดียวเลยไม่ได้มองแม่เลย
ค่ะ
<chuckles>
ว่าแม่ทำยังไง
เออเออเออ
มันเป็นพรสวรรค์ของเราพวกนี้เนาะ
แสดงว่าเราชอบกินด้วยแล้วเราก็มองแล้วเราแป๊บเดียวเราก็รู้แล้วว่าไอ้อร่อยอร่อยแบบเนี้ยเขาต้องใส่อะไรบ้าง
ชอบกินด้วยชอบกินก็มองค่ะ ใช่
ครับ
อื
อื้อฮือ
มไปไปมาๆก็เลยแตกลายเยอะแยะเลย
ค่ะ
ใช่ครับถาม
ใช่
เออ
นี่ดีกว่าครับคุณหมวย
ค่ะ
ช่วยอะไรป้าติ๋วบ้างครับ
ก็ดูแลในเรื่องของการตลาดนะคะก็จากเดิมที่แม่ขายแค่หน้าร้านเราก็จะช่วยโปรโมทเพราะว่าช่วงนี้
ครับ อืม ครับ
โซเชียลก็มาแรงนะคะเราก็
ใช่
อืม
จะโปรโมทผ่านทางแฟนเพจค่ะ
ขายโซเชียล
อืม
ครับ
ก็โปรโมททางแฟนเพจก็มีการออกแบบ packaging ใหม่
ครับ
แล้วก็มีการส่งขายทางไปรษณีย์ค่ะตอนนี้ก็มีขายทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ
อืม
ต่าง
ต่าง
ใช
ประเทศ
ประเทศ
่
โอ้โฮ
โอ้โหไปเออเออไปไหนบ้าง
ไปถึงไหนบ้างครับต่างประเทศ
ก็มีอเมริกาอังกฤษเยอรมัน
โอ้โฮข้ามไปนู่น
แฟนเพจจากไทยแล้วค่ะคนไทยอยู่ที่นู่นนะคะ
สิงคโปร์อะไรอย่างงี้มีหมดค่ะ ใช
อ๋อพู
่
ค่ะแล้วก็
ดง่ายๆว่าเริ่มจาก Facebook Fanpage นี่แหละ
Facebook ค่ะค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนแรกที่เริ่มจากแฟนเพจใน Facebook เนี่ยแหละครับมีคนเข้ามาเยอะไหมตอนแรก
แรกๆก็หลักร้อยคน
ๆคือมาถึงก็มีเป็น
อืม
ที่เปิดแรกๆเป็นร้อยคน
ร้อยเลย โอ้โฮ
อืม
ก็หลักประมาณแต่พอช่วงหลังที่เริ่มขายดีขึ้นมีการส่งให้ลูกค้าขายอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าดี ครับ ครับ
ก็เริ่มตอนนี้มีประมาณน่าจะหมื่นคนแล้วค่ะ
อือหือ
โอ้โฮอันนี้คือหมายถึงกดไลก์หรือยังไงครับ
กดไลค์กด
กดไลค์ค่ะ
โอ้โ
ไลค์
ต้องถามนิดนึงคุณหมวยอันนี้สงสัยจริงๆเนื่องจากว่าการที่เราขายของออนไลน์ด้วยความที่มันเป็นของกิน
ฮ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วขายให้กับลูกค้าเจ้าใหม่ๆที่เขาไม่เคยมาซื้อที่ร้าน
ค่ะ
เขาจะรู้ได้ยังไงว่ามันอร่อยแล้วจะ
ก็
เออ
รู้ได้ยังไงว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันคืออะไรแล้วกินแล้วรสชาติมันต่างกันยัง
เออเรามี
เรา
ไงอ่ะ
วิธี present ไหมอะไรอย่างงี้
จะมี มีค่ะก็
คนซื้อไปฝาก
ใช่
คนไทยซื้อไปฝากที่ต่างประเทศ
อือหือ
ครับ
ปากต่อปากค่ะพอได้ชิมปุ๊บทุกคนชอบแล้วที่สติกเกอร์ก็จะมีแฟนเพจ
ปากต่อปาก ป้าติ๋ววันนี้ไปที่นู่นมาซื้อมาเพื่อน
อืม
ค่ะ
ซื้อมาฝากอร่อยจังเลืย
อ ม
ร้านอยู่ที่ไหนก็โทรมาถามอย่างนี้ค่ะ
คือเหมือนส่วนใหญ่เนี่ยที่เขาตามเรามาเจอใน
ค่ะ
Facebook เนี่ยก็น่าจะเป็นในเรื่องของมีคนแนะน
คน
แนะนำค่ะ
ำเพราะ
แนะนำ
อืม
ฉะนั้นเมื่อมีคนแนะนำมันก็การันตีได้อยู่ระดับหนึ่งแล้วว่ามันต้องอร่อยคือฉันยังไม่ต้องชิมก็ได้ฉันสั่งได้เลย
ใช่ ค่ะแต่ส่วนใหญ่
คือมันก็เป็นความมั่นใจระดับหนึ่งเนาะ
ลูกค้าได้ชิมแล้วจะชอบทุกคนค่ะ ใช
อ๋อเป็นอย่าง
อืม
่
งี้นี่เองนะครับ
เออเด็ดมาก
แล้วมีช่วงแบบว่าเปิดแฟนเพจ Facebook ไปแล้วแบบว่าเงียบๆบ้างมีไหมแรกๆอย่างเงี้ยครับ
แรกๆเงียบค่ะใช่
เงียบใช่ไหมครับ
ทำยังไงอะ
เออแล้วอย่างตอนนี้ทำยังไงครับ
เหมือนลูกค้าบอกปากต่อปากเขาชิมแล้วอร่อยแล้วเขาก็แบบเอ๊ะน้ำพริกป้าติ๋วเขาก็มา search Google เจอเป็นแฟนเพจของเรา
ครับ อ๋อ ครับ
อืม
แสดงว่ามาจากว่าลูกค้าปากต่อปาก
ใช่ ใช่
แล้วพอเขาแบบเฮ้ยไม่อยากมาซื้อหน้าร้านลอง search กูเกิลดูซิมี
ลอง search แล้วก็เจอ
ไหมอาโอเฮ้ยเจอแฟนเพจ
บางทีมันซื้อยากอะเนาะ
ค่ะ
ก็ใช้
อืม
ออนไลน์ง่ายกว่าแต่ว่าทีนี้คือใน Facebook เขาก็จะมีเรื่องของการแบบซื้อ หรือว่าแบบ
อืม
ใช่
จ่ายเงินอย่างนี้เราได้ทำอย่างนั้นไหมอะ
ทำค่ะ
ทำ
ก็ต้องทำใช่ไหมคะ
ก็มีแบบระบบ
ต้องโอนเงินมาก่อน
ใช่
อืม
พอโอนเงินมาแล้วก็จะส่งให้
แล้วก็จะมีระบบ
อืม
คือมันแน่นอนกว่า
อืม
ตอนคุณสั่งมาสั่งปากเปล่าคุณก็ได้ปากเปล่า
อืม
ถ้าคุณโอนเงินมาแล้วก็ส่งของไป
ค่ะ
อันนี้คือในเรื่องของการสั่งซื้อ
ให้คุณ คือเชื่อใจกันค่ะ
อืม
ใช่
ก็ต้องมีการเชื่อใจกันในระดับหนึ่ง
เชื่อใจกันค่ะ
ค่ะ
ด้วยนะคะอ่ะเมื่อกี้มีคนบอกว่าเห็นบอกว่าใกล้จะกินเจแล้วมีอันไหนที่เป็นเจจะแนะนำบ้าง
ค่ะ ค่ะ
อา
มี เห็ดสามอย่างฟูนะคะ
อ่ะ
ครับ
ยำแล้วก็มีผัดขิง เห็ดสามอย่าง
ครับ
เห็ดสวรรค์
อืม
ก็มี ขี้เมา
ขี้เมาเห็ดเหมือนกัน
ขี้เมาเห็ดสามอย่าง
เห็ดสามอย่างไอ้สามอย่างที่ว่านี่คือ
นี่ไงคือนี่ไงที่เอามาให้ดูข้างหน้านี่ค่ะ
อ้าวด้านหน้าเลย
คือเขาพูดกันว่าเห็ดสามอย่างแล้วทานแล้วไม่เป็นมะเร็งอะไรป้าติ๋วก็เลย
อ๋อ
คิดค้นขึ้นมาสามอย่างแล้วก็เราต้องมาทำเป็นแบบนี้ค่ะมีเห็ด
อืม
นางฟ้าเห็ดออรินจิแล้วก็เห็ดหอมค่ะ
อ
อื
เนี่ยมันเป็นปืระโยชน์ทั้ง
ม
ม
นั้นเลยก็ต้องมาปั่นรวมกันปั่นเหมือนเนื้อปลา
อื
แล้วก็มาทำเป็นน้ำพริกเนี่ยค่ะ
ม
อันนี้เราเมาโดยไม่ผิดศีลนะคะ
อืม ค่ะ
ผัดขี้เมา
ผัดขี้เมา
ครับแต่ทานแล้วไม่เมานะ
<laughs> เมาแบบเจไม่แตก
ทานแล้วไม่เมาค่ะ
เออนี่
<laughs> โอ้ถ้าทานแล้วเมานี่แย่
ค่ะ
เริ่มขายแล้วหรือยังคะสำหรับเจจริงๆมันเริ่มเมื่อไหร่เอ่ย
เริ่มขายวันที่12ค่ะ
12ตุลาคม
ตุลาคม
จนถึงวันที่
21ค่ะ
21แต่ถ้าเกิดบางคนเขากินมังสวิรัติเนี่ยถ้านอกเหนือเทศกาลจะมีให้กินในร้านป้าติ๋วไหม
นอกเหนือเทศกาลป้าติ๋วทำตลอดนะคะ
ป้าติ๋วทำตลอดป้าติ๋วทำ
มีทั้งหมด 3ตัว
อืม
ขี้เมา
อืม
ตาแดงปลาทูแล้วก็ผัดพริกขิง 3อย่างมีทั้งปี
อื
อ๋
ม
ทั้งปีแต่เห็ด
อ
ใช่
สวรรค์นี่มันทำยากมากต้องจ้างคนมาฉีกจะมีแต่พ่อเทศนากินเจ
อ๋
ครับ
ตัวนี้แพงแล้วทำยาก
อ
อ่ะแล้วฟูครับฟูเ
อืม
ฟูฟูนี่มีเฉพาะหน้าเจค่ะ
ห็ดฟู เจเหมือนกันเห็ดสวรรค์กับ
ค่ะ
เห็ดฟูมีเฉพาะหน้าเจ
ค่ะ
อืม
อย่างเดียว
หน้าเจอย่างเดียว
อันนี้ต้องหาทานในช่วงนี้เท่านั้นครับคุณผู้ชมครับ
ช่วงนี้10 วันนะคะ
ถ้าช่วงนี้ไม่หาทานอดนะครับรออีกทีปีหน้า
เออ
ค่ะ
นี่
อื
นะคะแต่ว่าถ้าเกิดจะพูดถึงวัตถุดิบหลักๆอันนี้นอกเหนือจากเจนะส่วนใหญ่เนี่ยเห็นป้าติ๋วพูดถึงปลาบ่อยมากๆโดยเฉพาะปลา
ม
ค่ะ
ดุกฟู
ค่ะ
ทำไมเราถึงเอาปลาดุกฟูมาเป็นวัตถุดิบหลัก
ปลาดุกฟูปลาดุกหลักเคยได้ยินไหมว่าปลาช่อนฟูปลา อะไรเนี้ยมันจะเป็นปลาดุกฟูนะ
เคยได้ยิน ครับ
อ่าอ่าอ่า
ค่ะปลาดุกฟูจะนำหน้าปลาติ๋วรองทุกปลาเลย
ค่ะ
ปลาดุกเนี่ยจะอร่อยสุด
อ๋อไม่
เพราะเนื้อมันฟู
อืม ในการทำให้มันฟูใช่ไหม
อ
ทำให้มันฟูค่ะถ้า
หมายถึงว่าในการทำแบบนี้
ืม
ปลาตัวอื่นไม่ฟูเลย
ปลาหางนกยูงได้ไหมฮะ
หางนกยูงได้หมดทุกอย่าง
โอ๊ยเขาไม่กิน <laughs> เขาไม่กินกันนั่นปลาสวยงาม
ปลาสวยงาม
แสดงว่าไม่ใช่ว่า
ปลาเงินปลาทองก็ทำได้
แต่เขาไม่กิน
เขาไม่กิน
เออคือไม่ใช่ว่าป้าแบบไปฟังเขามาว่าปลาดุกฟูมันต้องเป็นปลาดุกฟูแต่คือป้าลองแล
ค่ะ แต่ตอนนี้พอมาทำปลาส้ลิดเนี่ยคนจีนส่วนใหญ่ไม่ทานปลาดุก
ว
ครับ
อ๋อ
ก็เลยต้องมาทำปลาสลิดเพราะว่าเขาปล่อยปลาดุก
อ๋อทำเป็นทางเลือกให้เขา
ให้ทางเลือก
อ
อ๋
ื
ปลาทู
อ
ม
บางคนก็ไม่กินปลาสลิดก็ต้องทำปลาทูขึ้นมาอีก
อืมสรุปตอนนี้มีกี่ปลาแล้วคะ
ตอนนี้มีกี่ปลา3ปลาแล้วค่ะ
ปลาทูปลาสลิดแล้วก็ปลาดุก
ปลาดุก
ใช่
หมายถึงว่าอันนี้คือไปหน้าร้านปุ๊บเนี่ยคือมี3แบบให้เลือกเลย
อืม
มันมีทั้งหมด
ที่เป็นปลา
หรือเปล่าครับ
เป็นปลานี่มีทั้งหมด5แบบ
มีปลาอะไรบ้างครับถ้างั้น
อ๋อ
มีปลาดุกผัดพริกขิง
อ่ะ
ครับ
มีปลาสลิดผัดขี้เมา
ครับ
อืม
มีปลาทูตาแดง
ครับ
อืม
แล้วก็มีปลาทู เห็ดอะไรอะไรเนี่ยกะปิกรอบ
ครับ
อ่า
ค่ะ
แล้วก็ปลา
อ๋อ
ร้ากรอบฟูทรงเครื่อง
ปลาร้าทรงเครื่อง
โอ้โหแต่ละอย่าง
ปลาร้ากรอบฟูทรงเครื่อง
พูดซะผมละหิวแล้วนะ
ค่ะ
เฮ
หิวแล้ว
ตอนนี้อืม
้ย แต่ละชนิดนี่น่าชิมน่าทานมากคุณผู้ชม
ครับ
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อดีกว่านะเพราะว่าเดี๋ยวเราคงจะต้องมีการชิมกันเกิดขึ้นรวมถึงที่มาของการพกพา
ได้เลย
อืม
ค่ะ
มีความเป็นมาอย่างไรทำไมถึงแตกลายมาเป็นในเรื่องของการพกพาได้จะกลายเป็นจุดขายที่ทำให้ป้าติ๋วเนี่ยไม่ล้มคุกคลาแล้วแต่ตอนนี้ยืนอย่างมั่นคงแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อในช่วงของไทยไทยมาร์เก็ตค่ะ
ครับ อืม
อันนี้เอา
ช่วงไทยไทยมาร์เก็ต
กลับมาถึงในช่วงที่ทุกคนรอคอยนะครับมาคุยกันต่อกับน้ำพริกป้าติ๋วเนาะ
ค่ะ
หอมมากๆ
นะฮะ แต่ช่วงนี้เนี่ยผมต้องขอถามก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าในบรรดาน้ำพริกทุกตัวของป้าเลย
อ่า ค่ะ
ตัวไหนที่ถือว่าเป็น best seller และขายดีที่สุดอะพูดง่ายๆครับ
นางเอกใช่ไหมฮะ
ครับพระเอกนางเอกได้หมดฮะ
สูตร พระเอกนางเอกอันนี้สูตรดั้งเดิมนะคะปลาดุกฟูผัดพริกขิง
ก็เป็นตัว
อ๋อคือตัว
ค่ะ
แรกๆเลยก็ยังคงขาย
นั้นเลย
ข้างขายดีเหมือนเดิมท่านี้ก็มาตามมาก็
ดีอยู่ อืม
เป็นตะหลิกขี้เมา
อ่า
ครับ
แล้วก็ตามมาตาแดง
อื
ค่ะ
คือว่าของป้าติ๋วขายดีทุกตัวคือว่าเราป้า
ม
อ่า
ติ๋วขาย3แถม1
ครับ
โอ้
มีสโลแกนขายของ
3 แถม
อืมขายเหมือน
คือเรา
1
แจก
บังคับขาย
ค่ะ
อ๋อ
เราก็ขาย <laughs>
บังคับขาย อยากให้กินไงคือมันอร่อยอะเนาะ
อยากให้กินอยากมันอร่อยก็เลยบอกว่า
อืม
ซื้อ3แถม1นะคะเดินไปซื้อกระปุกหนึ่ง50
เออ
บาท
เออ
เดินมาถึงขึ้นบันไดแล้ว
เออ
หนูเอาอีก2กระปุกดีกว่า
เออ
มันจะได้3แถม 1
เออใช่
อื
ไม่เราต้องบอกว่าของ
ม
คนไทยชอบของแถมนะคะ
ป้าติ๋วอะ ของเขาคือไม่ใช่ว่าต้องกลับไปแล้วต้องรีบกินด้วยคุณผู้ชมเพราะ
<laughs>
แล้วของเราแถมแล้วของเราอร่อยด้วยสิใช่ไหม
ว่า เออ เก็บได้นานด้วยที่สำคัญ
บางคนถ้าแถมแล้วไม่อร่อยเขาก็ไม่อยากได้
อือหือ
อืม
เดินคิดอาม่านี่คิดเลยเอา3กระปุกดีกว่า
อืมคุ้มกว่าคุ้มกว่า
<laughs> คุ้มกว่า
คุ้ม
แต่เห็นเมื่อกี้คุณหนอมบอกว่าน้ำพริกของป้าติ๋วเนี่ยเก็บได้นาน
อือหือ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะไหนยังไงเล่าให้ผมฟังนิดนึง
ใช่ ก็เราจะเคี่ยวเครื่องนะ
ครับ
เอาพวกข่าตะไคร้พวกนี้เคี่ยวให้เข้าเครื่องเลยใบมะกรูด
ครับ
เคี่ยวประมาณ1 ชั่วโมงเคี่ยว เครื่องเข้ากันเสร็จแล้วก็เอาปลาที่เราทอดแห้งผึ่งให้แห้งเลย
ค่ะ
ครับ
แล้วเราก็มาคลุกใส่กัน
อืม
แล้วก็มันก็ได้เก็บได้นานเพราะมันทุกอย่าง มัน
มันแห้ง
แห้ง
แห้งแล้วมันสุกหมดทุกอย่างเลย
อ๋อ
นาน
ไม่มีสารกันบูด
ไม่มีค่ะ
ไม่ใส่สารกันบูด
โอ้โหนี่เทคนิคดีมากครับคุณผู้ชมครับ
นานที่ว่านี่นานขนาดไหนคะป้าติ๋ว
ก็ประมาณ6 เดือนถ้าอยู่ในตู้เย็น1
6 เดือน
ปีเลยนะ
โอ
โอ้โหนี่ของสด
้
ค่ะค่
นะครับบอก
โดยไม่ต้องใส่
ะ
ก่อน
สารกันบูด
เอ
ไม่ใส่สาร
สารกัน
อ
กันบูดเลยค่ะเพราะเราไม่ใส่สารกันบูดเพราะเราทานเองด้วยเพราะเรา
เน่าเสียใดๆอืม
แม่ค้านี่คือเราทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องให้บริสุทธิ์นะเพราะแม่ค้าต้องชิมคนแรกเลย
อ่า ใช่
อืม
จะถึงไปถึงผู้ท่านผู้ชม
ใช่ ถูกต้อง
เราต้องชิมก่อนเราไม่ใส่สารกันบูด
ค่ะ โอ้
อืม
เพราะเราทานเองเราก็ยังกลัวใช่ไหมทุกคนก็ต้องกลัว
<laughs> ถูกต้อง ถูกต้องนะนี่ก็เลยเป็น
ครับ โอ้โหดีมาก
ค่ะ
ที่มาว่ามันสามารถพกพาไปไหนมาไหนก็ได้
ค่ะ ค่ะ
อืม
คือคุณผู้ชมจะไปต่างประเทศไปต่างจังหวัด มีน้ำพริกกระปุกเดียวหรือ 3 แถม
ครับ
1 ของป้าติ๋ว
ไปเที่ยวญี่ปุ่นไต้หวันนี่พกไปได้เลย
ก็อิ่มท้อง เนาะ
อืม
ทุกคนบอกรอดตายกับป้าติ๋ว
ใช่
รอดตายเลย
น้ำพริกเพราะอาหารเขาเลี่ยน
ใช่
เรามีน้ำพริกพกใส่กระเป๋าไปได้คุณเบนซ์คุณไปต่างประเทศนะ
อืม
ครับ
ใส่กระเป๋าได้เลยเนี่ยป้าติ๋วจะตักให้ดูนะ
นั่นมาเลยดี
อ่าไหนไหน
นี่
กว่า
โชว์ packaging หน่อยครับ
มาเลยนี่แพ็กเกจจิ้งค่ะ
อันนี้คือแพ็กเกจจิ้งจริงที่ขายก็คือจะกระปุกเท่านี้
ที่ขายทุกวันนี้ค่ะค่ะ
ค่ะ
อย่างนี้ขายราคาเดียวกันหมดทุกรสชาติหรือเปล่าคะ
ค่ะ 50 บาท 3แถม 1
50 บาทค่ะ
50 บาท
ก็เท่ากับ
ส่วนมาก
3 แถม
ว่า
1
แต่ส่วนมากกระปุกหนึ่งไม่ค่อยได้ขายแล้วค่ะขาย3แถม
3แถม 1
อืม
1ก็ตก4กระปุก150 บาท
อ
อืม
นี่ค่ะเป็นอย่างนี้ค่ะ
ม
เป็นอย่างนี้นี่เองหน้าตาเป็นอย่าง
นี่เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
นี้
มีโลโก้มีอะไรชัดเจน
มีโลโก้ของป้าติ๋วอันนี้ของแท้ต้องมีโลโก้ของป้าติ๋วนะคะ
อ่า
เดี๋ยวขอโชว์หน้าหน่อยครับอ่ะโชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะโชว์หน่อยอ่ะกล้องมาเลยภาพมาหน่อย
อ่านี่ของแท้ของจริงต้องมีสติก
ค่ะนี่ของแท้ของจริง
นี่
เกอร์แบบนี้
ต้องมีสติกเกอร์ค่ะ
แล้วก็ต้อง3แถม 1 ด้วยนะจ๊ะ
3แถม1
เป็นสโลแกนเลย
อันนี้ค่ะเป็นสโลแกนตอนนี้เสร็จแล้วจะทำ
ใช่
ยำให้คุณทาน
อ่า
อ่ะถึงเวลาแล้วถ้างั้นถึงเวลาแล้ว
ถึงเวลายำแล้วค่ะ
นี่
เอายำอะไรดีครับยำอะไรดีครับ
นี่ นี่ถือจานรอเลยนะเนี่ย
เอาตอนนี้ช่วงการกินเจเอายำเห็ดดีกว่านะ
ค่ะ ได้เลย
ได้ครับ
ยำเห็ด 3อย่างดีกว่าเอาหนูเอากระมังมาลูก
ค่ะ อื ม นี่
นี่ยำกันต้นสดๆเลยนะคะ
เราจะยำกันสดๆในรายการเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตขยับขยายนิดนึง
ขยับขยายนิดนึง
อืม
ให้ผมช่วยไหมนะผมจะได้ช่วยทำเอาไหมครับ
<laughs> มันอยู่ไกลนิดนึง
อยู่ไกลนิดนึงเนาะค่ะ
อ่า ประมาณนี้
ให้หนูช่วยไหม
เอาคุณเบ้นหยิบเครื่องใส่เลยลูก
ได้ครับสั่งผม
อ่าฮะ
คุณเบ้นเอาเลยสั่งเลย
มาเลยผมจัดการให้
ฝึกไว้ลูก
เผื่อผมจะไปทำงานเป็นลูกมือบ้างครับ
เผลอจะเป็นลูกเขยป้าติ๋วก็ได้นะ
เอ้
อุ้ยเอาไหนบ้างครับเอาไหนบ้างผม
ยไอ้ไอ้
นี่
เขินแล้วผมเขินแล้ว
อันนี้ละอันนี้ดีบเลยลูก
มา
มะม่วงหนึ่ง
มะม่วงอันนี้นะครับ
มะม่วงหนึ่งหยิบ
มะม่วงวัตถุดิบ
โอเคได้ไหมฮะ
ตามด้วยแครอทค่ะ
ตามด้วยแครอทนะครับ
ตามด้วยผักกาดหอม
ผักกาดหอมอันนี้
นี่ค่ะ
อ่า
นะผมมีความรู้
ตามด้วยใบตั้งโอขึ้นช่าย
นี่นะฮะ อันนี้คือรวมกันมาแล้ว
รวมมาแล้วค่ะทีนี้ก็น้ำยำใส่
อ่า
อีกสักอัน
เลยลูก
นี่ปึ๊บถั่วไหมฮะถั่วด้วยไหมฮะ
ปึ๊บ ถั่วที่หลังไงลูก
ถั่วที่หลังนะครับ
อืม
ค่ะ
นี่ผมใช้ช้อน
น้ำยำกี่ช้อนคะ
น้ำยำ 2ช้อนเลยลูก
สองช้อน
สองช้อนนะครับเอาคนก่อนนี่
โอ้ ยแซ่บแซ่บแซ่บ
วันนี้ท่านผู้ชมคุณเบ้นเป็น
พ่อครัวนะคะวันนี้
พ่อครัวแล้วนะคะวันนี้
ใช่ครับ
เออ
พอได้ไหมพอได้ไหม
พอได้พอได้ลูก
อันนี้คืออยากต้องยำก่อนไหมฮะ
เดี๋ยวจะไปถือคนให้ค่ะ
ครับป้าติ๋ว อันนี้ต้องรสมือของป้าติ๋วแล้ว
อืม อ่า ตัวทีเด็ดเนี่ยจะอยู่ที่ตัวของเห็ดกรอบรวมถึง
ค่ะ เห็ดกรอบ
น้ำยำ
โอ้คุณเบ้นใส่น้ำฉ่ำพอดีเลย
อุ้ยนี่เราเป็นลูกเขยได้แล้วนะเนี่ยเออเป็นลูกเขย
ได้เลยเนี่ย
นี่ก็ชงจังเลย
บ้านนี้ได้แล้วนะเนี่ย เออ หอมจังอ่ะ
อันนี้เช้าลงทุนกินแล้วได้เงินแล้วนะคุณเบ้น
อื
ครับ
มอย่างนี้ขายจานเท่าไหร่คะป้าติ๋ว
ค่ะ ป้าติ๋วขายถูกค่ะ
เท่าไหร่คะ
40 บาท3ชุด
40 บ
โหย
100
เยอะเยอะมาก
าท
เอาถั่วมาคุณเบ้น
เยอะมาก ถั่วผมจัดการให้
ฝึกไว้ลูก
สามชุดร้อยด้วยอ่ะ
เต็มเลยเต็มเลยค่ะ
เต็มเลยนะครับ
โอ้
นี
โอ้
ย
่
ถั่วต้องหนักต้องหนักถั่วนะครับ
จริงๆต้องใส่เยอะขนาดนี้ไหมเนี่ย
ถั่ว ยิ่งใส่เยอะมันค่ะอร่อยค่ะเคี้ยวแล้วลืมป้าติ๋วไม่ได้เลยค่ะ
โอ้ ย โอ้ ย
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
โชว์หน่อย
นี
โชว์หน่อยครับ
่ ทาดา
ให้คุณเบ้นชิมเลยค่ะ
เออ
ท่านผู้ชมอร่อยค่ะ
ผมโชว์ก่อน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 
ยำเห็ดฟู3อย่างนะคะ
นี่นี่
หน้าตาดีเชียวอ่ะ
โชว์หน่อยเป็นไงครับ
ค่ะ
อ่ะ Lady First ดีกว่า
อืม
Lady First
ค่ะ
ตายแล้วตายแล้ว
เห็นบ่นหิวตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อิ่มเอมอิ่มเอมตั้งแต่เมื่อวานเลยอ่ะอดใจมารอจนถึงวันนี้
ทานเห็ดสุขภาพดีด้วยนะ
อื ม
อันนี้ในจานคือยำเห็ดฟู
ค่ะ
ยำเห็ด 3อย่างฟู
ค่ะ
ยำเห็ด3อย่างฟู
อร่อยอ่ะ
กรอบ
ป้าติ๋วครับยำวิธีมีเห็ดอะไรบ้างนะครับ
อร่อยอ่ะ
เห็ดออริจิ
ครับ
เห็ดหอม
อืม
ครับ
เห็ดนางฟ้า
3อย่าง
3อย่าง
ต้องส่งคืนไหมเนี่ย
ทางนี้สิครับทางนี้สิครับ
อืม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 
มาผมขอชิมบ้าง
อืม
มาแล้วครับคิวผมบ้าง
อืม อร่อยอ่ะ
ปีนี้แหละท่านผู้ชมไม่เลี่ยนละเพราะเรามียำให้ด้วย
อยากกินน้ำพริกบ้าง
น้ำพริกบ้างเนาะเอาอะไรดีลูก
หนูกินได้ทุกปลาเลย
อันนี้เอาเจนะ
ได้ค่ะ
อันนี้เจค่ะ ผัดพริกขิง
เหมือนถ้ามีข้าวสวยนะ
เห็ดได้ไหมคะ
เอาเห็ดด้วย
อุ้ยเห็ดเห็ดเห็ด
นี่เห็ดสวรรค์
กรอบมาก
อันนี้ใช้คนฉีกนะคะ
อืม คิดถึงแม่เลยอ่ะ แม่ชอบมากแน่ๆอร่อยอ่ะ เบนซ์คุยบ้าง
อันนี้เห็ดสวรรค์นะคะ
ครับ
เอาละค่ะ
ทานแล้วขึ้นสวรรค์
งานนี้พิธีกรเงียบแล้วค่ะ
จะอิ่มแล้วค่ะ <chuckles>
เงียบแล้วครับ เชิญค่ะครับเชิญคุยกันเองก่อนนะครับ
อื
<laughs>
ม อืมเห็ดสวรรค์อร่อยมาก
เห็ดสวรรค์
อืม
ใช้เห็ดเนี่ยเห็ดนางฟ้าเนี่ยมาฉีก
ครับ
แล้วก็ไปทอดแล้วเราก็มาใส่เครื่องเหมือนป้าติ๋วคนสุพรรณใช้ปลาช่อนมาฉาบอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
เขาก็เรียกว่าปลาแห้งอ่ะแล้วนี่ก็ไปเป็นเห็ด
อืม
ถ้าเป็นคนไทยก็เป็นหมู
ดัดแปลง
ครับ
เราก็เอาเห็ดมาฉีกแทน
อย่างนี้คือที่ผมสองคนกิน
อืม
ทำไมป้าติ๋วทำเป็นรู้ไหม
เนี่ย
ทำไมอ่ะ
ทำไมฮะ
ป้าติ๋วหา โอกาสตรงเนี้ยไปเยาวราช
อืม
ซื้อเข้ามาถุงนึงเอามา
ครับ
อืม
ดูว่าเขาทำยังไง
อ
อืมอีกแล้วอ่ะเห็นไหมเป็นคนแกะสูตรเก่ง
ืม
แกะสูตร
มาก
เออเก่ง
เก่งมี
ลูกว่ายังไงรู้ไหม
มากนะ
พรสวรรค์
แม่อร่อยกับเจ้าของสูตรเดิมอีก
น่ะ
อุ้ยตายแล้ว
โอ้โห
เป็นคนมีความสวรรค์จริง
ทำตายเลยตอนนี้ลูกบอก
ครับ
ๆ <laughs> ลูกชมว่าทำตายเลย
แม่อร่อยมาก คนอื่นยังไม่ชมเท่ากับลูกลูกนี่มันไม่ยอมกันพูดความจริงไง
อืม อืมใช่ใช่
คนอื่นบางคนมาหลอกเราก็บอกอร่อยอร่อยแต่ลูกเราได้พูดจากใจ
เออ แต่จริงๆ อืม
แม่อันนี้ไม่อร่อยแม่ต้องปรับปรุงนะอันนี้คือลูกเรา
อ่า แล้วอย่างเห็ดสวรรค์ขายยังไงคะ
เห็ดสวรรค์นี่โลละ500
โลละ 500อย่างที่บอกว่าทำยาก
ค่ะ ทำยากแต่เยอะนะโลนึงได้เยอะเลยท่านผู้ชม
อืม แล้วมีแบ่งแบบขีดนึงอะไรอย่างงี้ไหม
อื้อหือ
ขีดหนึ่งส่วนมากจะซื้อขีดหนึ่งแหละค่ะ ซื้อขีดหนึ่งก็ 50 บาท
อื
อร่อยมากเลยหวาน
ม อย่างนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านยังไม่เคยแวะเวียนไปแถวร้านของป้าติ๋วแต่อยากจะพุ่งตัวไปเลย
เห็ดสวรรค์
อืม
ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงขอพิกัดด้วยค่ะ
ค่ะรามอินทรา67 กม.7 นะคะ ตั้งแต่6 โมงเช้าถึง2 ทุ่มค่ะ ไม่มีวันหยุดนะคะ
อืม
จอดรถริมถนนได้เลยค่ะ
อืมนี่
ตำรวจไม่ล็อกใช่ไหมฮะ
ไม่ล็อกอ่ะซื้อน้ำพริกป้าติ๋วไม่ล็อก
ไม่ค่ะ
ชาวล็อกไม่มาเนาะ
อืม
เพราะเราจอดแป๊บเดียวค่ะ
อืมอือหืออร่อย
ป้าติ๋วมีแบบ มีใครเคยมาติดต่ออยากเป็นตัวแทนจำหน่ายอะไรอย่างนี้มีบ้างหรือยังเราให้ไหม
เยอะเยอะค่ะ เราถ้าเราขายสูตรไปเราก็ทุบหัวตัวเองแต่เราบอกให้ได้แต่ทุกคนทำไม่ได้เราบอกไปทำไมทำไม่เหมือนป้าติ๋วเลย
อืมอืม
เราบอกนั่งบอกยังไงก็ไม่ได้ไม่เหมือนมาปฏิบัติถ้าใครอยากจะเรียนกับป้าติ๋วนะ มาที่ร้านเลย
หรอคะมีให้เรียนด้วยเหรอคะ
ให้มาดูให้มานั่นเลยเขาจะได้ไปเลี้ยงครอบครัวเขาได้
เสียตังค์ไหมอะ
ไม่เสียตังค์ฟรีฟรี
ทำไมอะ หรอมานั่งดู
มานั่งดูมานั่งทำไม่รำคาญค่ะ
ป้าติ๋วไม่รำคาญนะ
แต่ต้องทำให้ได้นะต้องทำให้ได้นะ
ฟรีด้วยเหรอ ก็คือเราไม่รับเป็นตัวแทนจำหน่ายเนาะ
คือป้าติ๋วไม่รับไม่มารับสอนว่าทำอย่างนี้อย่างนั้นมาดูเอา
ใช้วิธีมาดูครูพักรักจำไม่ว่า
มาดูครูพักรักจำเหมือนป้าติ๋วอะ
เออเออเออ
ป้าติ๋วได้มาทุกอย่างครูพักรักจำทั้งนั้นเลย
<laughs> เราก็เลยเข้าใจเขาเพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้รับตัวแทนจำหน่าย
เข้าใจ แต่ถ้าให้มาบอกว่านี่เธอทำอย่างนี้อย่างนั้นนะเขาทำไม่ได้หรอก
อืมอืมอืม
เราต้องให้เขาดู
อืม
แล้วก็มานั่ง
แต่ส่วนใหญ่รับไปขายจะง่ายกว่าค่ะ
จะง่ายกว่า
รับง่ายขายง่ายกว่า
ใช่
อ๋อถ้าซื้
มีไหมฮะมีไหมมีคนรับไปขายไหมครับ
<chuckles> มีค่ะ
มีคนรับไปขาย
มีใช่ไหมครับ
อเยอะๆจะได้ราคาที่ถูกลงเหรอคะ
ใช่ค่ะเราจะมีราคาปลีกกับราคาส่ง
ค่ะ
อ
ค่ะ
อืมเอางี้เอางี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยสนใจบอกเฮ้ยอยากรับป้าติ๋วไปขายจังเลยอย่างเงี้ย
ื ม
ค่ะ
ขายอะไรกันยังไงครับสมมติอยากไปเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเงี้ย
ราคาส่ง
search ไปเลยป้าติ๋ว .com จิ้มป้าติ๋วขึ้นเลยเรามีบอกหมด
ครับ
ใช่
เลยให้แผนที่ไว้ด้วย
อ๋อเหรอ
อ๋อบอกราคาปลีกหมดเลย
มาที่ร้าน บอกปีกส่งเลยค่ะ
ใช่
โอ้โหชัดเจนเลยงั้นบอกตรงนี้ได้ไหมสักเท่าไหร่ครับ
อ๋อ ราคาส่งนี่
เออเผื่อหลายท่านสนใจเผื่อจะโทรเข้ามาเลย
ตอนนี้ส่งอยู่นะถ้า50 โลขึ้นไป200 บาท
อื
50 โล
ม
ค่ะ
200 บาทเอง
ค่ะต้องมี ถ้าบางคนบอกว่าเราซื้อปีกบางทีเหมือนซื้อเสื้อ
อ่า
ป้าติ๋ว12 กระปุกลดไหม
อ่าอ่า
ป้าติ๋วบอกไม่ได้ลดไม่ได้ขายเสื้อนี่ขายน้ำพริกนะคะถ้า
อ่าอ่า
อืม
คุณเอาไปขายกันเราจะลดให้
เออเออ
ให้อาชีพบางคน
อืม
มีเงินอยู่แค่5 กิโลได้ไหมป้าติ๋วบอกได้เลยโอเค5 กิโลเราก็ขายแต่ที่เรากัน
อ๋อ
คนมีสตังค์
อ่าแต่อยากซื้อถูก
คนเบ้นมา5 โลนี่มา3 โลคนนี้มา 4 โลรวมกันมา
อืม อืม
แล้วมาซื้อในนาม200
อืม
แต่ถ้าเอาไปขาย5 กิโลป้าติ๋วก็ใ
ครับ
อ
ห้อาชีพ
ื
อืม
ทุกคนจะได้ป้าติ๋วเมื่อก่อนลำบากไง
ม
ครับ
อืม
ช่วยคนมาเยอะ
เราเข้าใจเนาะ
ให้เข้าใจ
แต่พูดถึงนี่ก็ถูกแล้วเนาะ
อืม
ขายถูกค่ะ
ขายถูกเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะขอย้ำอีกทีหนึ่งราคาส่ง
ขายส่ง 200 บาท
200 บาทได้ไปถึง
ขายปลีก
กี่กิโลนะ
เอา5 โลก็ให้
5 โลก็ขายคุณผู้ชม
โอ้โฮ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
วงเล็บว่าต้องเอาไปทำเป็นอาชีพนะ
เดี๋ยวเขาต้อง
ต้องเอาทำเป็นอาชีพนะ
เดี๋ยวเขาต้องมีคำถามต่อคละรสได้ไหม
อืม
ค้ารถได้ค่ะ
ได้อีก
ได้ค่ะ
ถามมันเม็ดถึงทุนแล้วค่ะ
อื้อฮือ
โอ้โห
ค้ารถได้ไหมได้
น่ารักมาก
ค่ะ
น่ารักจริงๆ
แต่ต้องเอาไปขายนะคะเพราะว่าคนไปขายเนี่ยวันนี้เอาไปขายหมดพรุ่งนี้ก็มารับอีก
อืม
อืม
แต่ถ้าคนเอาไปกินเนี่ยซื้อไปแล้วเนี่ย5
อืม
โลเนี่ยเดือนยังไม่มาเลย
อื
เราถึงทำไมต้องขายให้คนเอาไปขายขายถูก
ม
เอาไปตุนกินเองอย่างเงี้ยเหรอ
เพื่อจะให้กำไรเขาไงฮะ
ครับ
วันนี้บริษัทเนี่ยมา5
ปะปะ
โล200เนี่ยรวมกันมาแล้วคนละโลละโลละโล
อืม
ครับ
แล้วก็มาซื้อป้าติ๋วในนามส่ง
อืม ครับ
อืม
แต่เราไม่ให้อย่างนั้นเราดูออกว่าใครเอาไปขาย
อ
อ
ใครเอาไป
ืม
ืม
กินนะ
แล้วอย่างเงี้ยต้องเอาป้ายของป้าติ๋วไปด้วยไหมต้องไปแปะสติกเกอร์ไหมหรือไปเป็นแบรนด์ของเราเองได้
ป้าติ๋วให้ป้ายไปด้วยค่ะ
อ๋อ
ค่ะค่ะ
จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าใครๆก็อยากได้ป้ายป้าติ๋ว
ครับ
ค่ะค่ะโทษที
อยากได้โลโก้ของป้าติ๋วเนี่ยโทรมาออเดอร์แล้ว <laughs> เพราะว่าคุณผู้ชมเพราะว่าพอเห็นว่าเป็นหน้าป้าติ๋วปุ๊บมันขายได้อยู่แล้ว
ครับ อืม ใช่
ขาย
ไง
ครับ
ได้ บางคนถ้าไม่มีสติกเกอร์ป้าติ๋วเขาบอกของปลอม
เออ น่ะ
ต้องเอาสติกเกอร์ป้าติ๋วอีกทำยังไง
มีขายเพิ่มได้ไหมสติกเกอร์หรือให้ไปเลย
ถ้าเกิดซื้อน้อยๆนี่ให้ไปเลยแถมไปด้วย
อ๋อ
อืม
แต่ถ้าเอาไปขายเยอะๆ50 โล100มันใช้เริ่มดูหลายดวง
เยอะเยอะเยอะ
ถ้า5 โล5 ดวง10 ดวงป้าติ๋วให้เลย
ครับ
แต่ถ้าซื้อยกก็ขาย
อืม
อื
จริงๆอยากขอป้ายไปเนาะ
ม
ค่ะ
เอาเราก็ไปแปะไว้หน้าร้านก็พอไม่ต้องใช้สติกเกอร์เยอะ
แต่บางคนหัวหมอค่ะเอาไป5 กิโลขอป้ายป้าติ๋วทุกอย่างเลยขอสติกเกอร์อย่างละร้อยละร้อยละร้อยบางนี่คุณ
อืม
โอ้โฮ
5 กิโลเราคำนวณออกมาแล้วได้แค่ 10 กระปุกเองนะ
อืม
ครับ
อืม
ทำไมคุณนำสติกเกอร์ไปเยอะอย่างบางคนเอาไปขายน้ำพริกอย่างอื่น
อ๋
อ๋อ
น้ำพริกที่ว่าเขาทำเองบ้างอะไรบ้างเอาสติกเกอร์ป้าติ๋วไป
อ
ครับเขาเรียกแอบ
ค่ะ
อ๋อ
อ้างแอบอ้างอย่างงี้
แอบอ้างค่ะค่ะ
เออมันมีหลาย
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
ตอนนี้ลูกสาวก็มาช่วยดูตลาดตรงนี้ด้วยว่า
รูปแบบ อืม
ใช่
อ๋อ
ให้มาดูว่าบางทีคนเอาไปลอกเลียนก็เยอะ
ค่ะ
ครับ
อืม
เพราะแบรนด์เราดังนะฮะ
เออเออเออ
อืม
น้ำพริกป้าติ๋วน้ำพริกป้าติ๋วเอา
ครับ
ซื้อ5 โลขอสติกเกอร์เยอะเลย
อืม
เราไม่ให้
อือหือ
5 กิโลเราให้แค่100 ดวงค่ะ
อืมนะอ่ะเคลียร์คัดชัดเจนคุณผู้ชมนะคะทางที่ดีก็แวะมาชิมกันเองดีกว่า
ค่ะ ปิดไปเลยปิดไปเลย
เพราะว่าบอกเลยว่าอร่อยมากจริงๆนี่ขนาดชิมแค่รสชาติเดียวนะคะเดี๋ยวจะจัดการให้ครบทุกรสชาติวันนี้ที่ป้าติ๋วนำมาเลย
อืม
อาทีนี้เดี๋ยวฝากถามคุณหมวยนิดนึงว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมทางบ้านที่เขาสนใจเขาอยากจะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมแบบออนไลน์สามารถเข้าไปที่ไหนได้บ้างคะ
ก็สามารถเข้าไปที่แฟนเพจนะคะก็พิมพ์เข้าไปใน Google ค่ะว่าป้าติ๋ว แล้วก็จะเข้ามาในแฟนเพจค่ะแล้วก็จะมีเว็บไซต์ www.nampikpatiu.com ค่ะก็
อื
อืม
จะมีรายละเอียดทุกอย่างเลยทั้ง
ม
packaging สาขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีแผนที่ด้วย
อืม
ค่ะ
อืม
ชัดเจนทุกอย่างชัดเจน
สำหรับ ใช่ค่ะ
อ่ะ
อืมนะครับทีนี้ผมถามในเรื่องของตัวธุรกิจบ้างดีกว่า
ค่ะ
ถามตรงๆเลยครับอะแต่ตอบอ้อมๆได้นะ ทำเงินมาให้ป้าติ๋วเนี่ยต่อเดือนเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
นิดหน่อย
อ๋อตอบอ้อมๆได้
แน่ๆๆๆนิด
ตอบอ้อมๆได้เพื่อเป็น
ค่ะ
หน่อย
กำลังใจให้คุณผู้ชมทางบ้าน
อ๋อ ก็คือมันอยู่แบบว่าสบายอะค่ะ
ครับ
ไม่ต้องลำบากเหมือนเมื่อก่อนแล้วเพราะเราให
อืม
อืม
อือฮึ
้คนมากมาย
มั่นคงเลย
มั่นคงได้ส่วนหนึ่งป้าติ๋วชอบทำบุญ
ครับ
อืม
ชอบสร้างพระส่วนหนึ่งไปทำบุญ
ครับ
อืม
ส่วนหนึ่งก็ให้ลูกน้อง
ครับ
ค่ะ
อือหือ
ก็
ค่ะ
คือว่าถือว่าอยู่ได้แบบสบาย
ครับ
ตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีคนอื่นเขาเดือดร้อนลำบากขายไม่ดีเลยป้าติ๋วขายดีไหม
ค่ะ
ป้าติ๋วเป็นไง
ขายดีเหมือนเดิม
ป้าติ๋วขายดี
นั่นไงเป็นไงฮะ
ฮะ ส่วนกระแสป้าติ๋วน้ำพริกคือว่าน้ำพริกคนไทยเราชอบทานนะ
อือฮึ
ครับ
ชอบทานน้ำพริกป้าติ๋วเนี่ยขาดน้ำพริกไม่ได้สักมื้อเดียว
อือหือตัวเราก็ชอบเอง
ต้องมีน้ำพริกตัวเรา
ขนาด
ด้วย
ชอบ
ขายเองนะบางคนบอกว่าขายเองต้องกินเองทุกวันเบื่อตาย
นะครับ
ชอบน้ำพริก
แต่นี่ก็ยังกินอยู่ทุกวัน
ทุกวัน
ใช่
สุดยอดจริงๆคุณผู้ชมฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะคะสำหรับร้านน้ำพริกป้าติ๋วค่ะต้องชิมต้องกินกันไม่งั้นเดี๋ยวจะคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่องนะจ๊ะของเขาดังโด่งดังไกลไปหลายประเทศแล้วด้วย
ค่ะ ค่ะ
ใช่
นะฮะและแน่นอนนะครับว่าป้าติ๋วกับคุณหมวยมารายการเราทั้งทีนะครับทางรายการด้นสยามในช่วงของไทยไทยมาร์เก็ตครับก็มีประกาศนียบัตรเนี่ยขอมอบให้ทั้งสองท่านด้วยนะ
อือหือ
ค่ะ
ค่
ครับ
ค่ะ
ะ
นะคะนี่ต้อง
นี่
ค่ะ
บอกว่าเป็นการที่เรามอบให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าติ๋วเนี่ยสร้างสรรค์สิ่งดีๆเพื่อคนไทยสู่สังคมไทยต่อไป
ครับ มอบไปให้เลยครับ
ค่ะ
ในด้นสยามนะคะขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่เลยค่ะวันนี้
ค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากๆค่ะ
น้องมาถือ
นอกจากนี้เดี๋ยวทิ้งท้ายกันนะครับเอาอย่างละท่านเลยแล้วกันขอ2 คำถาม
อ่า อือหือ อืม
ค่ะ
เลือกกันเองนะฮะนี้เลือกกันเอง ขอทิ้งคติสอนใจเกี่ยวกับการทำธุรกิจ
ค่ะ
การดำเนินธุรกิจของตัวเองครับว่ามีหลักการดำเนินการยังไงแล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือให้ฝากร้านป้าติ๋วไว้เนี่ยให้คุณผู้ชมด้วยตกลงกันเองครับใครจะเอาไหน
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ จะพูดให้แม่พูด
แม่ค่ะ
<laughs> อันนี้ต้องฝากกันอีกนิดนะท่านผู้ชม เราทำธุรกิจเนี่ยเราต้องซื่อสัตย์กับตัวเอง
ค่ะ
ครับ
ต้องคิดดีทำดีของวันนี้เราอร่อย พรุ่งนี้ต้องอร่อยกับวันนี้
ครับ
อืม
ค่ะแล้วก็ฝากแค่คิดว่าทุกอย่างต้องขยายดวงด้วย ทำอร่อยต้องทำบุญ ขยันทำบุญเยอะๆนะ
อืม
ไม่ใช่เราไม่มีเว้ยป้าติ๋วบอกให้ทำบุญไปทำบุญเราจะทำบุญอย่าเบียดเบียนตัวเอง
ครับ
ค่ะ
ค่ะเราทำพอๆนิดๆหน่อยๆวันบาท2 บาทหยอดไปเรื่อยๆ
ครับ
อ่า
บุญนั้นจะให้เรามาเหมือนหลวงพ่อจรัญ
ครับ
ลูกเอ้ยจะขอทำบุญบาทขอนู่นขอนี่แต่บุญเจ้าไม่เคยทำเลย
อืม
อืม
แต่ถ้าเราทำแล้ววันนั้นพวกท่านผู้ชมประสบความสำเร็จแน่นอน
ครับ
อย่าเบียดเบียนคนอื่น
อืม
อืม
คิดดีทำดีได้ดีแน่นอนเลย วันนี้อร่อยพรุ่งนี้ต้องอร่อยกับวันนี้
ค่ะ
อ่าคมมาก
นี่แหละครับ ฝากร้านป้าติ๋วกับคุณผู้ชมหน่อยครับ
ค่ะ พูดเลยลูก
ก็ขอฝากร้านน้ำพริกป้าติ๋วด้วยนะคะถ้าเกิด ติดใจอยากจะชิมความอร่อยนะคะก็มาได้ที่ตลาดรามอินทรากม.7นะคะค่ะ
ค่ะ
นี่แหละครับผมเพราะฉะนั้นครับวันนี้รายการด้นสยามในช่วงของไทยไทยมาร์เก็ตครับก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงเลยที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็โอ้โหเอาอาหารมาอลังการขนาดนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อลังการ
ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ป้าติ๋วและคุณหมวยค่
ค่ะ
ขอบคุณค่
สวัสดีค่ะ
ะ
ะ
เอาละค่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอยู่กันต่อกับด้นสยามค่ะ
ช่วงไทยไทยมาร์เก็ต